อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ พอดีว่าเราเข้ามากินร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามอยู่ตรง อำเภอบ้านแพงนะฮะ แล้วก็อันนี้อยู่ริมถนนเลยแหละ ก็ เป็นร้านน่าสนใจร้านหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอาหารหน้าตาดีทุกจานเลย แล้วก็เขาก็เลี้ยงกุ้งไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เวลาเราสั่งเนี่ย เขาก็จะทำสดๆได้เลย ก็เลย มาถ่ายดูพฤติกรรมกุ้งกันดีกว่าครับ ว่ากุ้งที่มหาสารคามเป็นยังไง นี่เขา เฮ้ยนี่มันตายไปตัวหนึ่งนะครับเนี่ย มันกำลังกินซากเพื่อนมันเองหรือเปล่าเนี่ย กุ้งที่นี่ขายโลละ400นะครับ ก็ พวกผมก็สั่งกุ้งเผากันไปจานหนึ่ง กิโลหนึ่งสิ ไม่ใช่จานหนึ่ง ได้มา2จานนะครับ กิโลหนึ่ง400ก็ อร่อยมากนะครับ ไม่คิดว่าในร้านส้มตำจะมี กุ้งเผาด้วยนะครับ กุ้งเลี้ยงแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปอีสานเราก็จะเจอแต่ปลาเผา ลาบน้ำตกอะไรอย่างนี้นะครับ ส้มตำ นี่ก็ มีกุ้งเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ โอ้โห
กุ้งกาฬสินธุ์
ฮะ
กุ้งกาฬสินธุ์
เลี้ยงที่นี่เหรอ
เลี้ยงที่นี่
กาฬสินธุ์
เพียบ นี่เลี้ยงกุ้งในร้านส้มตำนะครับ
อะไรจะสั่งอะไรครับ